นิทานเรื่องห้องเบเกอรี่แสนสุขตอนทำพิซซ่า ในหมู่บ้านเล็กๆ มีห้องเบเกอรี่แสนสุขที่ทุกคนในหมู่บ้านรัก และชื่นชอบ เจ้าของห้องเบเกอรี่ชื่อว่า หลาน เธอเป็นคนใจดี และมีฝีมือในการทำขนมปัง และขนมหวานต่างๆ ทุกวันห้องเบเกอรี่ของคุณหลานจะเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่ๆ วันหนึ่งคุณหลานตัดสินใจที่จะทำพิซซ่าเป็นครั้งแรก เธอคิดว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่น่าสนุกและอร่อยสำหรับทุกคนในหมู่บ้าน คุณหลานเริ่มต้นด้วยการเตรียมแป้งพิซซ่า เธอใช้แป้งสาลีน้ำมันมะกอกยีสต์น้ำ และเกลือผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วนวดจนแป้งเนียนนุ่ม หลังจากนั้นคุณหลานก็เตรียมซอสมะเขือเทศสดๆ ที่เธอทำเองจากมะเขือเทศที่ปลูกในสวนของเธอเอง เธอใส่กระเทียมหัวหอม และเครื่องเทศต่างๆ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับซอส เมื่อแป้งพิซซ่าพร้อมแล้ว คุณหลานก็เริ่มทาซอสมะเขือเทศลงบนแป้ง จากนั้นเธอก็โรยชีสมอสซาเรลล่าที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และตกแต่งด้วยเปปเปอโรนี เห็ด และพริกหวานสีสวย คุณหลานนำพิซซ่าเข้าเตาอบและรอคอยด้วยความตื่นเต้น เมื่อพิซซ่าสุกแล้วเธอก็เอาออกมาจากเตาอบ กลิ่นหอมของพิซซ่าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านต้องหยุดและหันมามอง คุณหลานแบ่งพิซซ่าให้กับทุกคนในหมู่บ้าน ทุกคนต่างชื่นชมและยิ้มแย้มกับรสชาติอร่อยของพิซซ่าที่คุณหลานทำ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พิซซ่าของหลานอร่อยที่สุดในโลก ตั้งแต่นั้นมาห้องเบเกอรี่แสนสุขของคุณหลาน ก็มีพิซซ่าเป็นเมนูพิเศษที่ทุกคนรอคอย และทุกครั้งที่มีการทำพิซซ่าทุกคนในหมู่บ้าน ก็จะมารวมตัวกันที่ห้องเบเกอรี่แสนสุข เพื่อแบ่งปันความสุขและความอร่อยไปด้วยกัน